สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกล้วยที่ผมปลูกไว้นะครับ กล้วยอันนี้เป็นกล้วยดำนะครับ ไม่แน่ใจว่า หลายท่านอาจจะเคยปลูกหรือเปล่าหรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งรู้จักเป็นครั้งแรกนะครับ ต้นนี้เป็นกล้วยดำนะครับ กล้วยดำหมายความว่าลูกเขาจะเป็นสีดำออกไปทางสนิมเลยนะครับ มันปลูกไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แต่ว่ากว่ามันจะออกลูกเนี่ยหรือว่าออกเครือเนี่ยยากเหมือนกันนะครับ กล้วยดำหลายท่านอาจจะเคยปลูกนะผมไม่มีรูป เป็นประกอบให้นะครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะถูกใจกับกล้วยดำนี่มากเลยนะครับ ก็เลย สั่งน้องเข้ามาสองต้นเล็กนะครับ หรือว่า2กอนี่แหละ แล้วก็ได้หน่อมานะครับ ได้หน่อมาก็มาแยกตรงนี้นะครับ กล้วยดำมีลักษณะยังไงคือเขามีธาตุอาหารสูงมากนะครับ ที่สำคัญคือต้นเขาก็เหมือนกล้วยปกตินี่แหละ แต่ว่า ลูกเขาอะจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เห็นทาง พวกที่เขาปลูกหรือว่าพวกปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าธาตุอาหารเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกล้วยดำเนี่ยเวลามันออกลูกเนี่ยจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ พวกนกพวกอะไรต่างๆไม่มากินเลยนะครับ ทิ้งไว้หรือว่าปล่อยให้สุกคาต้นมันยังนกมันยังไม่กินเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรูปเนี่ยผมอาจจะอัพลงไว้ ใน คอมเมนต์นะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนเคยปลูกแล้วเนี่ยลองส่งรูปมาให้ดูด้วยบ้างก็ได้นะครับ ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ จริงๆเขาเรียกกล้วยดำนะไม่แน่ใจว่าชื่อเป็นทางการเขาเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ยผมได้มา4หน่อนะครับปลูกไว้เพื่อในอนาคตเนี่ยเพื่อจะแบ่งกับเพื่อนๆได้นะครับว่า เพราะว่าธาตุอาหารมันเยอะมากตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเรา ต้มกินนะครับจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันโตแล้วจะเอามาอัปเดตใหม่ครับ